สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาชวนทำการเสี่ยงทายด้วยไพ่ยิปซีกันค่ะ ง่ายๆค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ เขาคนนั้นมีใจตรงกับเราหรือเปล่า แล้วแต่เรื่องของคุณเลยค่ะ ถ้ารักก็ตอบมีแค่รักไม่รักชอบไม่ชอบ เขาคิดเหมือนกันกับเราไหมหรือไม่คิดเหมือนกัน คำตอบจะอยู่ในไพ่ แต่ละใบที่วางอยู่ตรงหน้าคุณนะคะ เลือกเพียง1กองเท่านั้น มีตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วฟังคำพยากรณ์ได้เลยจ้า
กับเรา เขาชอบเราไหมเขาชอบตัวเราไหมเขาชอบหุ่นเราไหมอะไรก็ตามที่คุณนึกถึงอยู่มันจะบวกจะลบคำตอบอยู่ในกองไพ่จงตั้งจิตอธิษฐานเบรกตอนนี้เลยนะคะ กดปุ่มหยุดแล้วคุณก็อธิษฐานนึกถึงหน้าเขาและฟังคำพยากรณ์หลังจากนี้โอเค ตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันกองที่1รักไม่รักชอบไม่ชอบกองที่1ค่ะ แฮวต้มค่ะคุณกำลังคิดถึงใครอยู่คะเขาไม่ได้คิดบวกกับลบไม่ได้คิดบวกอะไรกับคุณเลยเขาไม่ได้คิดรักคุณไม่ได้ชอบคุณคือเขาเฉยๆเขายังมีปัญหาคาราคาซังยังคงคิดถึงแฟนเก่าเขาอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ยังคงไม่น่าจะสมหวังเขาไม่ได้มีใจตรงกันกับคุณค่ะคนที่ CMC กองที่2นะคะเขามีใจตรงกันกับคุณค่ะคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณแต่คุณมีความสุขในการเฝ้ามองอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณยังไม่สารภาพรักเขาหรอกแต่บอกไว้ว่าเขาก็รู้สึกรู้แล้วเขารู้สึกว่าคุณกำลังมองเขาอยู่นะคะอ่ะกองที่3ค่ะ ว้าวกองที่3นะคะคุณกับเขามีใจที่ตรงกันมีแนวโน้มจะได้คบหาด้วยนะคะคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณค่ะคุณรักเขาเขาก็รักคุณค่ะเพียงแต่ก็อย่างที่บอกค่ะอาจจะยังไม่ได้กล้าสารภาพรักกันนะคะกองที่4ค่ะ The World ดวงของคุณนะคะคุณคิดอะไรอยู่ในใจกับคนคนนั้น คือคุณกับเขาเหมือนกับว่ายังคงอยู่แวดวงเดียวกันทำงานด้วยกันจึงยังไม่มีการเอ็นเอียงว่าจะรักจะชอบจะอะไรเป็นพิเศษคือมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกันประมาณนั้นถือว่าเข้าขากันดีนะคะหรือว่าถ้าเป็นพ่อแง่แม่งอนก็หยอกเอินกันดีนะคะกองที่5ค่ะ CMC ฟันธงนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคุณชอบเขาเขาชอบคุณไหมเป็นคุณที่คิดอยู่ฝ่ายเดียวคุณก็มีความสุขดีนะคะแต่เขาไม่ได้รำคาญหรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ดีกับคุณนะเขามองคุณเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งค่ะกองนี้ค่ะกองที่7นะกองที่6นะคะกองที่6บอกได้เลยค่ะคุณคิดเกี่ยวกับเขาฝ่ายเดียวค่ะแอบรักเขาฝ่ายเดียวค่ะตบมือข้างเดียวไม่ดังค่ะเพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้กองที่7ค่ะ Why Nine of Swords นะคะบอกได้เลยค่ะเขาไม่ได้คิดรักอะไรคุณเลยไม่ได้คิดอะไรเลยดีไม่ดีเขาอาจจะรำคาญคุณด้วยนะคะว่าแหม ไปมองเขาอยู่ได้ต้องระวังนะคะและกองสุดท้ายกองที่8โป๊เชคค่ะเขารักคุณมากเลยนะคะคุณรักเขาเขาก็รักคุณคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณกองนี้ดีที่สุดเลยเขาคิดใจตรงกันกับคุณค่ะหลั่นล้าได้เลยค่ะ